สวัสดีครับนี่คือการสาธิตวิธีการทำงานและการทดสอบนะผมระบบสแกนป้ายทะเบียนรถอัตโนมัตินะฮะควบคุมด้วย RaspberryPI 3 นะฮะร่วมกับกล้อง CMOS Camera โดยใช้ระบบ OpenCV ร่วมกับ OCR System นะฮะสำหรับโปรเจกต์ตัวนี้ครับผมเราได้ใช้ในส่วนของตัว นะครับ RaspberryPI 3B บวกนะฮะเป็นตัวประมวลผลหลักครับได้ทำการในส่วนของตัว install นะครับระบบ OpenCV นะฮะซึ่งเป็นนะครับ Computer Vision ที่จะทำหน้าที่ในการตรวจจับใบภาพนะครับที่ได้ทำการ capture ได้จากกล้องนะครับซึ่งกล้องตัวนี้เราใช้ CMOS Camera ครับซึ่งก็จะเป็นกล้องสำหรับนะฮะ RaspberryPI โดยตรงโดยเสียบสายแพเข้ากับตัวบอร์ดหรือว่าโมดูล RaspberryPI นั่นเองครับนอกจากนั้นยังมีในส่วนของตัวหลอดไฟสีเขียวดวงใหญ่นะฮะขนาดประมาณ 10มิลลิเมตรครับซึ่งเป็นหลอด LED สีเขียวถ้าเกิดว่าสแกนนะครับแล้วนำไปเปรียบเทียบในฐานข้อมูลของตัว RaspberryPI ที่เราได้ทำการใส่ในป้ายทะเบียนเอาไว้นะครับฐานข้อมูลของป้ายทะเบียนเนี่ยถ้าเกิดตรงกันกับที่สแกนนะครับก็จะสั่งให้ตัวหลอดไฟตัวนี้ติดขึ้นมาเราสามารถที่จะนำ output ตรงส่วนนี้นะครับไปเปิดปิด solenoid เปิดปิดไม้กั้นหรือเปิดปิดระบบอย่างอื่นก็ได้นะครับไว้สำหรับในการสแกนป้ายทะเบียนรถเมื่อนะครับป้ายทะเบียนนั้นมีอยู่ในฐานข้อมูลก็สามารถจะทำการเปิดปิดไม้กั้นเปิดปิด solenoid หรือแม้กระทั่งเปิดปิดไฟได้นั่นเองครับเราจึงสามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้งานได้หลากหลายแบบเหมือนเช่นระบบ car park นะครับอัจฉริยะทำการตรวจจับนะครับหมายเลขป้ายทะเบียนจากการสแกนโดยผ่านกล้องนั่นเองโดยที่ไม่จำเป็นต้องมีนะครับคนนะครับเข้ามากรอก ป้ายทะเบียนลงในฐานข้อมูลใดๆทั้งสิ้นนะครับซึ่งตัว RaspberryPI ตัวนี้นอกจากเราจะทำการลง OpenCV แล้วก็ยังมีในส่วนของตัวระบบ OCR ครับที่จะทำหน้าที่ในการถอดรหัสภาพที่ได้จาก OpenCV อีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับสำหรับการใช้งานครับเนื่องจากว่าเราได้ทำการลงทะเบียนในส่วนตัวฐานข้อมูลรถไว้เบื้องต้นเพื่อไว้สำหรับในการทดสอบแล้วนะครับเราก็ต้องทำการเสียบสายแลนครับในที่นี้ครับผมเสียบสายแลนเข้ากับตัว RaspberryPI ที่อยู่ด้านข้างกล่องตรงนี้เพื่อไว้สำหรับในการ access ระบบนะครับเพื่อไว้สำหรับในการสั่งงานตัวโค้ด Python นั่นเองครับและในส่วนของตัวขั้ว USB ของตัว RaspberryPI ตัวนี้ก็อาจจะไม่จำเป็นต้องใช้งานก็ได้หรือจะใช้ไว้สำหรับในการต่อเมาส์กับคีย์บอร์ดหรือต่อจอภายในตัวกล่องตัวนี้ซึ่งมี output แบบ HDMI ก็ได้แต่ในที่นี้ก็ผมจะทำการทดสอบโดยใช้นะฮะในส่วนของตัวโปรแกรม VNC ครับซึ่งก็จะเป็นโปรแกรม freeware อีกตัวหนึ่งนะฮะซึ่งนะครับระบบการทำงานก็กับคล้ายๆกับนะ TeamViewer ของตัวคอมพิวเตอร์นะครับของ Windows นั่นเองแต่ในที่นี้เราใช้ VNC เพื่อทำหน้าที่ในการรีโมทเพื่อไปสั่งงานตัวโค้ดโปรแกรมที่อยู่ในตัว RaspberryPI นั่นเองครับและสำหรับนะครับ แหล่งจ่าย power supply ของเราในที่นี้ครับเราจะโผล่ในส่วนของตัวสายไฟไว้สำหรับในการเป็น power ของตัว RaspberryPI ให้นะครับซึ่งตัวสายไฟตัวนี้สามารถรับได้ตั้งแต่ 12 โวลต์ถึง 24 โวลต์ครับซึ่งภายในก็จะมีตัว step down converter แปลงแรงดันลงมาเหลืออยู่ที่ประมาณ 5 โวลต์เพื่อทำหน้าที่ในการเลี้ยง RaspberryPI นะครับรวมถึงตัวกล้อง CMOS Camera ตัวนี้ด้วยนั่นเองนะครับฉะนั้นจึงใช้ไฟได้ไม่เกินประมาณ 24 โวลต์ครับโดยมีนะครับสายสีแดงตัวนี้เป็นบวกนะฮะสายสีดำเป็นลบนั่นเองครับในที่นี้เราได้ทำการเสียบปลั๊กและเปิด แหล่งจ่าย power supply และจ่ายไฟให้กับตัว RaspberryPI แล้วรอสักประมาณ 10-15 วินาทีให้ตัว RaspberryPI บูตระบบขึ้นมานะครับเมื่อเราได้ทำการเสียบสายแลนก็จะสังเกตเห็นว่า ก็จะมีไฟที่สายแลนตัวนี้ติดสว่างขึ้นมานั้นสามารถจะทำการเชื่อมต่อกับตัว Wi-Fi router แล้วได้แล้วนั่นเองครับ และสำหรับการเปิดใช้งานตัวโปรแกรมนะฮะในที่นี้ครับผมเมื่อเราเสียบสายแลนเรียบร้อยครับเราก็เข้าไปที่โน้ตบุ๊กที่มีนะครับวงแลนเดียวกันกับตัว Raspberry Pi ที่เราใช้นะครับทีนี้ครับผมเราก็จะเปิดตัวโปรแกรม VNC ขึ้นมาครับซึ่งสามารถที่จะนะฮะทำการดาวน์โหลดได้จากนะอินเทอร์เน็ตทั่วไปเป็น freeware ครับแล้วก็ใส่ IP address ของตัว Raspberry Pi ของเรานะในที่นี้ก็คือ 192.168.1.107 นั่นเองเสร็จร้อยปุ๊บ Enter ครับ ตัวนะครับโปรแกรม VNC ก็จะถามนะครับ username คือ pi password คือ raspberry นั่นเองครับแล้วก็ใส่เข้าไปนะแล้วก็ enter ครับ ตัวนะครับ VNC ของเรานะครับ ก็จะทำการ connect นะครับเข้าสู่ตัว Raspberry Pi ของเรานะครับ เดี๋ยวรออีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อกี้กรอกรหัสผิดเรียบร้อย ก็จะเห็นหน้าตาเดสก์ท็อปของตัว Raspberry Pi ถ้าเกิดว่าเราเสียบจอนะครับกับ HDMI ของตัว Raspberry Pi ก็จะมีลักษณะประมาณนี้เลยนะครับนี่คือหน้าเดสก์ท็อปของตัว Raspberry Pi ครับ แล้วก็เข้าไปที่นะฮะตัวโปรแกรมคอนโซลครับ ใช้คำสั่งนะครับ sudo su นะครับเพื่อเข้าสู่นะฮะ super user enter ครับใช้คำสั่ง ls นะครับเพื่อ list directory ในการดู source code ของเราในที่นี้ครับผมโปรแกรมของเราก็จะอยู่ในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า platecap นะฮะแล้วก็ใช้คำสั่งนะครับ cd platecap ได้เลยนะครับเพื่อไว้สำหรับในการเข้าสู่นะครับ root directory ซึ่งตัวโฟลเดอร์ platecap ตัวนี้นะฮะก็จะเก็บในส่วนของทั้งฐานข้อมูลป้ายทะเบียนและโค้ดนะครับโปรแกรม Python นะที่ทำหน้าที่ในการสแกนนั่นเองครับเสร็จร้อยปุ๊บนะฮะแล้วก็จะทำการ list directory ขึ้นมาซึ่งนะครับไฟล์โปรแกรมของเราก็จะชื่อว่า license plate recognize ตรงนี้นั่นเองนะฮะซึ่งเป็นโปรแกรมภาษา Python เองครับเราก็ใช้คำสั่งนะครับ sudo python license plate recognize py นะครับแล้วก็ enter ครับ รอสักครู่ครับผมให้ตัว Raspberry Pi ของเราจะทำการดึงข้อมูลมาจากตัวฐาน Database นะครับฐานข้อมูลในตัว Raspberry Pi และ นะครับทำการเชื่อมต่อกับตัวกล้องครับ นะครับ ทีนี้ครับผมมันก็จะมีตัวกรอบนะครับ2อันขึ้นมาคือ image อันนี้ก็จะเป็นแบบกล้องภาพกล้องของ real time กับตัวภาพกรอบเล็กๆเป็นขาวดำตรงนี้ ก็จะเป็นนะครับ output เมื่อสามารถที่จะนะฮะทำการสแกนตัวป้ายทะเบียนได้แล้วนั่นเอง จากเดิมครับตอนนี้ no color detect and no contour detect ซึ่งในส่วนของตัว OpenCV ของเราเนี่ยนะครับเราก็จะใช้ในส่วนตัว OpenCV ในการตรวจจับลักษณะกรอบของป้ายทะเบียนนะฮะซึ่งก็จะเป็นลักษณะกรอบลักษณะประมาณนี้นี่ผมใช้กระดาษปริ้นออกมานะครับขนาดใกล้เคียงกับตัวป้ายทะเบียนจริงนะครับ ซึ่งนะครับก็ทำการตัดแยกนะครับ ภาพขาวดำนะครับ ออกเป็นลักษณะกรอบประมาณนี้เมื่อสามารถตรวจจับกรอบ ซึ่งเป็นลักษณะของสี่เหลี่ยมซึ่งมี contour สี่ด้านแล้วนะครับ เราก็จะทำการใช้โปรแกรม OCR ในการอ่าน หมายเลขป้ายทะเบียนที่อยู่ด้านในกรอบอีกทีหนึ่งนั่นเองเนี่ยครับซึ่งตัว Raspberry Pi อาจจะมีกระตุกบ้างนิดหน่อยนะครับ เนื่องจากว่าอันนี้ก็จะใช้resource นะครับใน2ตัว Raspberry Pi ค่อนข้างเยอะครับ ทีนี้เราลองใช้ป้ายทะเบียนนี้ก่อน ซึ่งนะครับผมใช้รหัสเลข 1133 ตัวนี้ใส่ลงในฐานข้อมูล ถ้าเกิดตรงกันกับฐานข้อมูลของ Raspberry Pi นะครับ ก็จะมี output เป็นหลอด LED ติดขึ้นมานั่นเองนะครับ รอสักครู่ครับ ผมลองสแกนเข้าไปนะครับตรงนี้ ดูที่ output ครับ รอสักครู่นะครับ มาแล้วครับเห็นไหมครับก็จะปรากฏกรอบ สีเขียวขึ้นมาและไฟ LED ก็จะติดนะครับ ถ้าเกิดว่าเราลองเอาป้ายทะเบียนออกครับซึ่งไฟตรงนี้ก็จะติดค้างอยู่ที่ประมาณ 5-6 วิเพื่อไว้สำหรับนะเปิดปิดไม้กั้นหรือเปิดปิดโซลนอยด์ให้สามารถให้รถนะสามารถที่จะผ่านไปได้อย่างทันท่วงทีนั่นเองครับผมลองอันนี้บ้างครับป้ายทะเบียน 9999 อันนี้คือผมไม่ได้บันทึกเรื่องในฐานข้อมูลนะครับ ลองสแกนดูครับ ดูที่ output ของตัวหน้าจอนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่ครับ ก็จะประกบกรอบสีเขียวนะครับล้อมรอบป้ายทะเบียนของเราแต่ นะครับแล้วก็จะทำการถอดรหัสออกมาเป็นตัวเลขนะครับถ้าเกิดว่าไม่ใช่ในฐานข้อมูลเนี่ยหรือไม่มีในฐานข้อมูลก็จะเห็นว่าตอนนี้ไฟก็จะไม่ติดนั่นคือไม่มีการเปิดประตูหรือเปิดกรอนโซลินอยด์นั่นเองครับฉะนั้นนะถ้าเกิดไม่ตรงอยู่ในฐานข้อมูลก็จะไม่เกิดการเปิดขึ้นมานั่นเองครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวสักครู่ครับ กรอบอาจจะต้องนะครับตรงกับตัวกล้องนิดนึงนะครับบางทีมันอาจจะเฉียงไปนิดนึงเพราะว่ามือผมมาอัดทั้งคลิปแล้วก็อธิบายงานไปด้วยนะครับอาจจะมือพันกันนิดนึงนะครับ นะครับอันนี้คือไม่มีในฐานข้อมูลนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดลองอีกอันนึงครับที่มีอยู่ในฐานข้อมูลเมื่อสักครู่นะครับ ลักษณะกรอบของป้ายทะเบียนก็จะเป็นกรอบขาวดำนะครับพื้นขาวกรอบดำ ทำการเขียน OpenCV เพื่อตรวจจับกรอบลักษณะประมาณนี้โดยการนะครับหาค่า contour มุมของตัวกรอบสี่เหลี่ยมนะครับ เห็นไหมครับถอดรหัสออกมาได้ปุ๊บ ไฟสีเขียวของเราก็จะติดขึ้นมานั่นเองครับตรงนี้ ติดค้างอยู่ที่ประมาณ 5-10 วินาทีก็จะดับลงนะครับ ครับผมลองดู output จะชัดนะครับอันนี้ก็จะเป็นคอนโซลนะครับก็จะปริ้นค่าตัวเลข numeric ที่นะครับ OCR ออกมาได้จากภาพเมื่อสักครู่นี้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดไม่สามารถตรวจจับกรอบได้ก็จะขึ้นคำว่า no contour detect นั่นเองนะครับ ลองอันนี้บ้างนะครับ 9999 เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งเลขตัวนี้เนี่ยผมไม่ได้ใส่ลงในฐานข้อมูลนะครับ ช้าบ้างนิดนึงนะครับ มาแล้วครับ กรอบมันจะบางนิดนึงนะครับกล้องอาจจะมองเห็นไม่ชัดนะแต่สามารถถอดรหัสออกมาเป็นตัวเลขได้ก็คือ 9999 เมื่อกี้นะครับ แต่ว่ามันไม่ตรงอยู่ในฐานข้อมูลใดๆทั้งสิ้นฉะนั้นไฟก็เลยไม่เปิดนั่นเองนะครับ ลองดูอีกอันนึงครับอันนี้ เหมือนเดิมครับ 11 33 นะครับ ลองสแกนดูครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของระบบควบคุมนะครับตรวจจับป้ายทะเบียนโดยใช้ OpenCV ร่วมกับระบบ OCR ในการตรวจจับป้ายทะเบียนของเราเห็นไหมครับไฟสีเขียวของเราก็จะติดเมื่อมีอยู่ในฐานข้อมูลก็คือป้ายทะเบียนอันนี้นั่นเองนะครับเห็นไหมครับจะประกอบกรอบสีเขียวจางๆนิดนึงครับแล้วก็ถอดรหัสออกมาครับอันนี้มัน delay ไปนิดนึงนะครับประมาณ 5-10 วิเนื่องจากว่าในขณะที่ตรวจจับเนี่ยมันต้องไปทำการเปรียบเทียบในตัวฐานข้อมูลของตัว RaspberryPI ด้วยฉะนั้นมันจะใช้เวลานิดนึงนะครับประกอบกับเนี่ยครับผมได้ทำการ stream หน้าตาเดสก์ท็อปของตัว RaspberryPI เหมือนกับ TeamViewer อาจจะทำให้ CPU ของตัว RaspberryPI เนี่ยหน่วง ถ้าเกิดว่าเราต่อจอ HDMI กับตัว RaspberryPI โดยตรงโดยที่ไม่ใช่การ stream ผ่านนะครับคอมพิวเตอร์เพื่อไว้สำหรับในการดูอีกเครื่องนึงเนี่ยมันก็จะเร็วขึ้นนะครับ เนื่องจากว่าอันนี้สามารถที่จะทำการ stream หรือสั่งงานผ่านคอมพิวเตอร์เพื่อนะครับในการดูได้ว่าตอนนี้มีรถนะฮะคันไหนผ่านเข้ามาบ้างและผลการประมวลผลเป็นอย่างไรก็คือสามารถดูกับคอมพิวเตอร์ได้อีกเครื่องหนึ่งนั่นเองนะครับ ครับผมนี่คือการทดสอบนะครับในส่วนของตัวระบบนะครับ ตรวจจับป้ายทะเบียนรถพร้อมอ่านป้ายทะเบียนรถอัตโนมัติ โดยใช้นะครับ Library OpenCV ร่วมกับ Library OCR โดยใช้ภาษา Python ในการพัฒนาขึ้นมาร่วมกับ RaspberryPI กับ CMOS Camera นั่นเองครับ อีกครั้งครับ อันนี้มีอยู่ในฐานข้อมูลนะครับ มือผมอาจจะไปบังบ้างนิดหน่อยนะครับ มันช้าเพราะมือผมไปบังด้วยนะครับ ซึ่งมันก็จะทำการตัดเงาตัดอะไรด้วยนะครับ อาจจะช้านิดนึงครับ มาแล้วครับ เพราะว่าผมไม่มีป้ายทะเบียนจริงทดสอบตอนนี้นะฮะ มาแล้วครับ เห็นไหมครับ จะปรากฏกรอบสีเขียวนะครับ นี่ครับ นิ่งเมื่อสามารถที่จะตรวจจับกรอบสีเขียวได้นะครับ นะครับ เมื่อกี้ไฟมันดับไปแล้วนะครับ มันเปิดไปแล้วก็ดับไปแล้วนะครับ ครับผมขอจบการนำเสนอระบบตรวจจับป้ายทะเบียนโดยใช้ RaspberryPI นะครับ พร้อมเปรียบเทียบกับในฐานข้อมูลมี output เป็นไฟสีเขียวออกมาเพื่อทำให้ในการเปิดปิดไม้กั้นหรือ solenoid แต่เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ